สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมสถานที่ที่ไม่ไกลมากนัก อยู่แถวๆตัวเมืองชลบุรี ถ้าเอ่ยชื่อว่าแกรนด์แคนยอน เชื่อว่าหลายๆคนคงนึกว่าอยู่ในประเทศอเมริกา แต่แกรนด์แคนยอนที่เราไปชมนี่อยู่ในตัวเมืองชลบุรี จริงๆแล้วที่เราไปชมนี่ดูลักษณะมันก็เป็นหลุมลึกๆ ที่เขามีการสัมปทานขุดหินออกไป แต่ว่าเป็นหลุมที่มีลักษณะแบบลึกมาก แล้วก็มีน้ำเขียวๆใสๆ เลยทำให้บรรยากาศแบบสวยงามน่าชม ทางที่เรามานี่เป็นทางมอเตอร์ไซค์ที่เราเข้ามาจากทางด้านหลัง ซึ่งน้อยคนที่จะรู้ว่ามีทางเข้าทางด้านนี้ เราจะขี่เลียบแนวขอบมาเลย มันจะให้ความรู้สึกแบบตื่นเต้นไปอีกแบบ แต่ว่าก็ไม่ได้อันตรายมากเพราะว่ามันจะมีแนวราวกั้นอยู่ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่สนใจและอยากจะมาเที่ยว ก็จับ จี พี เอส มาเลยแกรนด์แคนยอนชลบุรี เพราะว่าถ้าจะให้บอกทางเข้าผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่าให้เพื่อนสมาชิกที่เขาเคยไปพาเข้าไป แต่ว่าบอกเลยว่าวิวทิวทัศน์นี่มันจะสวยแปลกตา แล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆหลายมุมเลย ลองมาชมกันนะครับ